สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel คือเก่าครับ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวรุ่งก็มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุ่งได้เทิงพุ้นน่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมาพี่น้อง แล้วก็มีข้าวครับ ข้าวไก่ทอดครับพี่น้อง เบิ่ง เป็นเซตของ เป็นข้าวของประเทศไต้หวันครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง น่ากินบ่ครับพี่น้อง นี่ เขามีเซตมาให้แบบนี้พี่น้อง เบิ่ง มาเปิดเบิ่งว่าทางในเป็นข้าวแบบใดครับพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวบ่าวรุ่งสิตัด แล้วแกะพี่น้องเบิ่ง เปิดเบิ่งทางในพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่งมาลุ้นกันครับ โอ้ ชั้นแรกเป็นขนมครับพี่น้อง ชั้นแรกเป็นขนมครับพี่น้องพุ้น เอา เดี๋ยวบ่าวรุ่งสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง ชั้นแรกเป็นขนมครับพี่น้อง นี่ครับ ขนมแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ สูงบ่ เออ นี่ครับพี่น้อง เป็นขนม ขนมกินเล่น ขนมกินกับกาแฟก็ได้ครับพี่น้อง แบบนี้ครับ เอา เดี๋ยวนี่บ่าวรุ่งสิเอาไปกินกับกาแฟพี่น้อง เป็นขนมคุกกี้ครับ มีหลายอย่างหลายรูปแบบครับพี่น้อง โอ้ น่ากินมากเลยครับพี่น้อง ชั้นที่สองมาเบิ่งกันเลย ชั้นที่สองเป็น โอ้ เป็นไก่ครับพี่น้อง โอ้ คุณนะครับ
ไก่กับไข่ต้ม
ไก่ครับพี่น้อง ไก่กับไข่ต้มสิ
แม่น
อ๋อ นี่เป็นไข่ต้มพี่น้อง อ๋อ นี่เป็นไข่ต้ม เดี๋ยวบ่าวรุ่งสิแกะให้เบิ่ง เพิ่นจัดเป็นเซตมาเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ ไข่ต้มแล้วครับพี่น้อง เออ นี่ครับ เป็นไข่ต้ม โอ้ ไข่ต้ม อ๋อ นี่พี่น้อง เพิ่นจัดเป็นเซตมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ ไก่ทอดก็สิคู่กับไข่ครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้ข้าวก็สิเป็นข้าว อ๋อ เดี๋ยวเอาออกให้พี่น้องเบิ่งทีละชั้นทีละชั้น นี่ครับพี่น้อง ไก่กับไข่ครับ โห น่ากินมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตวางนี่ก่อน ข้างล่างเป็นข้าวครับ น่ากินมากเลยครับพี่น้อง พู้นน่ะ ข้าว เดี๋ยวสิเอาออกให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อันนี้เบิดแล้ว อันนี้เป็นข้าวครับพี่น้อง โห น่ากินมากเลยอะ น่ากินมากเลยครับ ข้าว นี่แหละครับพี่น้อง เขาจัดเป็นเซตมา เอ้า บ่าวรุ่งสิมากินข้าวกับพี่กับน้องมื้อนี้ เอาทั้งตำส้ม เอาเทตำส้มก่อน
ครับ
โอ้ ตำส้มกับครกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เนื่องจากว่าไก่ก็น่ากินครับพี่น้อง ก็เลยบ่าวรุ่งก็ตำส้มใส่เลย คู่กับไก่พอดี โอ้ย น้ำลายแตกครับพี่น้อง เบิ่ง เอา ไก่บ่าวรุ่งก็สิวางไว้ข้างๆนี่เลยครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ เอามาลุยเลยครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ใส่ซ้อนใส่ส้อมครับพี่น้อง เอาน้ำตำบักหุ่งมาใส่ข้าวประเทศไต้หวัน เบิ่งดูสิเป็นจั่งใด แม่เกาลัดได้พี่น้อง ตำบักหุ่งเบิ่งตอนปลาร้าดู ตำบักหุ่งก็ใส่หมูยอนำครับพี่น้อง ผักกับก็มีบักแตง กะหล่ำครับพี่น้อง สลัด เอามา ลืมแนะนำผักครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ ซั่วใส่เส้นข้าวปุ้นคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ไข่ต้มพี่น้อง น่องไก่อาจสิ <coughs> เป็นไก่นึ่งพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ไก่เพิ่น อันที่หนึ่งทรงเครื่องมาแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ ตอนปลาร้าพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง เอา สุดยอดครับมื้อ ข้าวกินบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินหลังกล้องนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ แซ่บคักหลายอีหลีครับมื้อนี้ ทั้งตำบักหุ่ง ทั้งไก่ ทั้งไข่ต้มครับพี่น้อง ไก่นึ่ง รวมถึงเซตข้าวนี่เนาะ เอา มื้อนี้แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel นำเด้อครับ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ่าวรุ่งสิมีเมนูอิหยังแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวรุ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ